สวัสดีครับ ทดสอบ Koss EV นะครับ EV XP 200A นะฮะ System Controller นะครับ ตัวนี้เป็น System Controller Two Way นะครับ ต่อใช้งานง่ายๆครับ มี Input นะครับ ที่เป็น Master Input แล้วก็ Frequency Drive นะครับ ปรับความถี่นะครับ ระหว่าง Mid Low นะครับ แล้วก็ Sub Out นะครับ ตัวนี้นะครับ Sub Out เป็นก็คือ Mid Low นะฮะ ปรับความถี่ Mid Low แล้วก็เร่ง Sub Out ตัวนี้เป็น Master RL นะครับ ช่องต่อใช้งานง่ายๆครับ นี่ครับ ช่อง Input RL ครับ Input ซ้ายขวานะครับ ส่วนสัญญาณ out นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Mid High นะครับ out นะครับ นี่ครับ Mid High out ส่วนนี้เป็น low นะครับ low sub นะครับ ซ้ายขวา out ตัวนี้ก็ซ้ายขวานะครับ เป็น two way นะครับ ตัวนี้ made in USA นะครับ เสียงดีครับ ฟังเสียงดูครับ นี่ครับ ฟังเสียงดูครับ เราใช้ตู้ 10 นิ้วนะครับ เป็น mid high แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็น low นะครับ ฟังเสียงดูครับ นี่ครับ input มาครับ ครับปิด low ก่อนนะ ปิด low ก่อน อันนี้คือเร่ง master นะ RL นะครับ ที่ปรับความถี่นะครับ เสียง mid low นะครับ
กำลังแต่งหน้าอยู่หลังเวทีหมอลำโฆษกในงานพูดยังเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง
นี่ low นะครับ sub low นะครับ
เด้งขึ้นมาใจเปิดกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วข้างเริ่มบอกบันเทิงแล้วดาวใจ
เดี๋ยวลองดู
ลูกสาวคนใหม่
เดี๋ยวฟังเสียง low อย่างเดียวครับ นี่นะครับ นี่ครับ low ครับ เสียงกลางแหลมครับ
หางเครื่องไปพบในแคปหน้าจอเธอมาบอกใจ คืนนี้สิลำก่อนได้ ในเมื่อหัวใจมันตึกมันตึก สู้เขียนคิ้ว สั่งเด้อสั่งคนขี้ตัวใจน้องหาชั่วชั่วแต่อายบ่ซื้อ
low ครับ ฟังแต่ low นะครับเนี่ย เอามอนิเตอร์ทำ low นะครับเนี่ย กลางแหลมครับมาครับ กลางแหลมมาครับ ปิด low ไว้ก่อนครับ กลางแหลมครับ
ขี้ดื้อของคนที่ใจ นับถือเขาบ่สื่อนอกใจ ชิวชิว พังเบิดแล้วนะ แบ่งเลย น้ำตาคู่
เสียงดีมากครับ
ลง
เสียงดีมากสุดยอดเลย
อยากมา ลูก